สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหาร 1 ขั้นตอนค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการหารไปแล้วมีทั้งหารสั้นและหารยาว วันนี้ลองมาดูเรื่องโจทย์ปัญหากันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาฝึกคิดเลขเร็วเหมือนเดิมกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้ครูจะให้เวลาให้นักเรียนฝึก 5 วินาทีต่อ 1 ข้อนะคะ คิดให้เร็วท่องสูตรคูณให้ไวนะคะ เป็นโจทย์การคิดเลขเร็วการหารค่ะ ข้อที่ 1 45 หาร 5 ได้ 9 ค่ะ 5 9 45 คำตอบของการหารจะเป็นตรงกลางที่เราท่องสูตรคูณนะคะ 45 หาร 5 ได้ 9 ครั้ง ข้อที่ 2 48 หาร 6 6 8 48 ดังนั้นคำตอบคือ 8 นะคะ ข้อที่ 3 18 หาร 2 2 9 18 ตอบ 9 ค่ะ ข้อที่ 4 55 หาร 11 ตอบ 5 ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ เลขซ้ำหารด้วย 11 คำตอบก็จะได้เลขตัวเดียวของตัวตั้งก็คือ 5 ค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 27 หาร 3 3 9 27 ตอบ 9 นะคะ ข้อที่ 6 35 หาร 5 5 7 35 ตอบ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 30 หาร 6 6 5 30 ตอบ 5 นะคะ ข้อที่ 8 49 หาร 7 7 7 49 ตอบ 7 ค่ะ ข้อที่ 9 16 หาร 4 4 4 16 ดังนั้นตอบ 4 นะคะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 ค่ะ 81 หาร 9 9 9 81 ตอบ 9 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งหมด 10 ข้อได้กี่คะแนนกันเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปคะแนนส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ เข้าเรื่องเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับ เรื่องโจทย์ปัญหาการหารนั้น เด็กๆมาทบทวนความหมายของการหารกันก่อนดีกว่า การหารที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว ก็หมายถึงการแบ่งออกครั้งละเท่าๆกัน หรือการลบออกทีละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ เน้นย้ำนะคะ ในการแบ่งหรือการเอาออกจะต้องครั้งละเท่าๆกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ครูเนี่ยมีคัพเค้กทั้งหมด 12 ชิ้น เด็กๆดูนะคะ ครูต้องการจะแบ่งใส่จาน จานละ 4 ชิ้น จานละ 4 ชิ้น แสดงว่าแบ่งออกครั้งละเท่าๆกันค่ะ มาช่วยกันนะคะ จานแรก ครูก็แบ่งใส่จาน ที่ 1 4 ชิ้นค่ะ 1 2 3 4 จานที่ 1 4 ชิ้นเอาออกไปแล้วก็จะได้ว่า 12 ลบ 4 ใช่ไหมคะ 12 ลบ 4 ก็เหลือ 8 ชิ้น ครูก็จะแบ่งใส่จานไปอีก จานที่ 2 ค่ะ จานที่ 2 ก็ใส่อีก 4 ชิ้น 1 2 3 4 ก็จะลบออกอีก 4 ค่ะ จะได้เท่ากับที่เหลือก็เหลืออีก 4 ชิ้น เห็นไหมคะ ลบออกทีละ 4 2 ครั้งแล้ว สุดท้ายค่ะ ครูก็จะจัดได้อีก 1 จาน เป็นจานที่ 3 1 2 3 และ 4 ชิ้นสุดท้ายก็ลบออก 4 ก็จะเหลือ 0 ค่ะ แสดงว่าครูจัดคัพเค้กทั้งหมด 12 ชิ้นใส่จาน จานละ 4 ชิ้น จะได้ทั้งหมดกี่จานคะ ได้ทั้งหมด 3 จานค่ะ นั่นก็หมายความว่าเป็นการเอาออกหรือการแบ่งครั้งละเท่าๆกัน ซึ่งตรงกับความหมายของการหารเลย นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะคิดด้วยการหารได้ โดยการนำเอา 12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 ก็คือ 3 จานนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือความหมายของการหารที่เราได้เรียนมาแล้วว่ามันคือการแบ่งออกครั้งละเท่าๆกัน หรือการลบออกทีละเท่าๆกันนั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าครูเก่งมีนมทั้งหมด 25 กล่อง อยากจะจัดเป็นแพ็คเพื่อขายเป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งเนี่ยอยากจะจัดแพ็คละ 6 กล่อง จะได้กี่แพ็คและเหลือนมที่ใส่แพ็คไม่ได้เนี่ยกี่กล่อง เราลองมาจัดพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะนำนมหยิบออกทีละ 6 กล่องเพื่อจัดเป็นแพ็คค่ะ อ้าว เอาออกทีละ 6 กล่องได้ 1 แพ็ค เอาออกอีก 6 กล่องก็ได้ 1 แพ็ค ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เอาออกอีก 6 กล่องได้ 1 แพ็ค ยังเหลืออีก 7 กล่องค่ะ เราเอาออกแค่ 6 กล่องเพื่อใส่เป็น 1 แพ็ค และเหลือนม 1 กล่องที่จัดแพ็คไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเอา 25 ไปหาร 6 ได้ เพราะเราเอาออกครั้งละเท่าๆกัน 25 หาร 6 จากที่เราเคยเรียนมาแล้ว 6 4 24 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะเหลือเศษ 1 ดังรูปที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ คำตอบข้อนี้จึงได้ 4 เศษ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไป นี่ครูมีเงินทั้งหมดกี่บาทคะ เราใช้ความรู้เรื่องการคูณมานับเงินที่เป็นธนบัตรฉบับเดียวกันนะคะ มีธนบัตรฉบับละ 20 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ฉบับ ก็เท่ากับเงินกี่บาทคะ 20 คูณ 8 8 2 16 เติม 0 1 ตัวก็มีเงิน 160 บาท อยากจะไปซื้อเสื้อค่ะ เสื้อตัวนี้ราคาตัวละ 40 บาท ถามว่าจะได้เสื้อทั้งหมดกี่ตัว เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเรานำเงินไปจ่ายแม่ค้าเนี่ยครั้งละ 40 บาท ก็จะได้ 1 ตัวใช่ไหมคะ นำเงินให้แม่ค้า 40 บาทได้ 1 ตัว เอาออกไปอีก 40 ได้ 1 ตัว เอาออกไปอีก 40 ได้ 1 ตัว และเอาออกไปอีก 40 ก็ได้ 1 ตัว นั่นหมายความว่าเรามีเงิน 160 บาท เอาออกครั้งละ 40 บาท ก็หาร 40 ก็จะได้เสื้อทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของโจทย์ปัญหาการหารอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าครูมีเงิน 500 บาท อยากจะนำไปแลกเป็นธนบัตรฉบับละ 50 บาท ครูจะสามารถแลกเงิน 500 บาทนี้เป็นธนบัตรฉบับละ 50 บาทได้กี่ฉบับ อันนี้การแลกเนี่ยเราก็สามารถใช้ความรู้เรื่องการหารไปช่วยในการหาว่าจะสามารถแลกได้กี่ฉบับได้เหมือนกันนะคะ ได้อย่างไรก็เอา 500 คือเงินที่เรามีไปหารด้วยธนบัตรที่เราอยากจะแลกก็คือ 50 บาท ก็เอา 500 หาร 50 ได้เท่าไหร่คะ ถ้าเราไปตั้งหาร 50 หาเอาไปหาร 500 ได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ นั่นหมายความว่าจะแลกธนบัตรฉบับละ 50 บาทได้ 10 ฉบับ จริงหรือไม่ เด็กๆลองดูภาพตามนะคะ ถ้าแลก 10 ฉบับจะได้ 500 บาทจริงหรือเปล่า 50 บาท 1 ฉบับ 2 ฉบับ 3 4 5 6 7 8 9 10 ฉบับ เด็กๆลองนับเงินที่นักเรียนเห็นดูนะคะ 50 บาท 2 ฉบับก็คือ 100 บาทใช่ไหมคะ นับง่ายๆ 100 บาท 200 บาท 300 บาท 400 บาท 500 บาท ทั้งหมดนี้คือธนบัตรฉบับละ 50 บาท รวมเป็นเงิน 500 บาทที่เราแลกมาถูกต้องเลย นั่นหมายความว่าการที่เราใช้วิธีการหารในการคิดว่าอยากได้กี่ฉบับเพื่อที่จะแลกเงินเนี่ยก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนได้เห็นโจทย์ปัญหาการหารในชีวิตประจำวันเนี่ยหลายข้อเลย เราลองมาสรุปกันหน่อยนะคะ โจทย์ปัญหาการหาร เราสามารถใช้วิธีหารได้เมื่อโจทย์นั้นมีการแบ่งการจัดหรือการทำเป็นแพ็คสิ่งของต่างๆให้เท่าเท่ากัน เน้นย้ำนะคะ จะต้องแบ่งให้เท่าเท่ากัน หรือบางครั้งเราไปซื้อของหรือขายของราคาเดียวกัน เราอาจจะใช้วิธีการหารก็ได้เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะได้ของทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ และเราสามารถใช้วิธีการหารในการแลกเงินได้นะคะ อย่างที่ครูได้กล่าวไปข้างต้น เราลองมาดูโจทย์ปัญหาการหาร 1 ขั้นตอนที่วันนี้ครูจะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีแอปเปิล108 ผล แบ่งออกเป็นกอง กองละ 3 ผล จะแบ่งได้กี่กอง อ้าว ทำไมข้อนี้ถึงเป็นการหาร เด็กๆเห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขามีแอปเปิลเนี่ยเยอะมากเลย คือ 108 ผล เอาไปแบ่งค่ะ เป็นกอง กองละ 3 ผล นึกภาพตามนะคะ กองละ 3 ผล เท่ากันไหมคะ แต่ละกอง แต่ละกองก็ต้องเท่ากัน เพราะเขากำหนดมาแล้วว่ากองละ 3 ผลเนาะ เขาถามว่าจะแบ่งได้กี่กอง คล้ายๆกับที่ครู ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลย ก็คือการแบ่งการจัดครั้งละเท่าๆกัน โจทย์ข้อนี้จึงเป็นโจทย์ปัญหาการหารค่ะ เราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน หลายคนเขียนคำว่าสัญลักษณ์ผิดนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้องด้วยประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้คือ 108 หาร 3 ค่ะ วิธีทำเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ มีแอปเปิล108 ผลค่ะ แบ่งออกเป็นกอง กองละ 3 ผล จะแบ่งได้ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า 108 หาร 3 ลงมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้ไปคิด ในกระดาษทดค่ะ แล้วค่อยเอาคำตอบมาใส่ เดี๋ยวเราคิดไปพร้อมๆกันในกระดาษทดนี้นะคะ นักเรียนอาจจะใช้วิธีการหารสั้น หรือใช้วิธีการหารยาวก็ได้แล้วแต่นักเรียนถนัดนะคะ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างการหารสั้น เพราะว่าตัวหารในข้อนี้เป็น 1 หลักนะคะ ใช้วิธีการหารสั้นจะเร็วแล้วก็ง่ายกว่า นำ108 ไปไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้นและ 3 เป็นตัวหารด้านหน้านะคะ หารจากด้านหน้าไปด้านหลังค่ะ หารทีละตัว 3 ไปหาร 1 ค่ะ หารได้ไหมคะ หารไม่ได้เพราะ 1 น้อยกว่า 3 หารไม่ได้จึงใส่ 0 และเหลือเศษเท่าเดิมก็คือเหลือเศษ 1 เขียนไว้ด้านหน้าเลข 0 นะคะ ดังนั้นตัวตั้งของเราก็จะกลายเป็น 10 และนำ3ไปหาร 10 ค่ะ 3 หาร 10 ได้กี่ครั้งท่องแม่ 3 คำตอบคืออยู่ตรงกลางค่ะ 3 3 9 3 4 12 เกินใช่ไหมคะ ก็ได้แค่ 3 ครั้งคือ 9 แต่เราต้องการ 10 ดังนั้นเหลือเศษค่ะ เหลือเศษ 1 อีกแล้ว เราก็นำ3ไปหาร 18 ต่อค่ะ 3 หาร 18 ได้กี่ครั้ง 3 5 15 3 6 18 พอดีเลยค่ะ ข้อนี้ได้ 6 เป็นการหารแบบลงตัวไม่มีเศษนะคะ ดังนั้นตอบ 36 หมายความว่า 108 หาร 3 ได้ 36 หน่วยเป็นอะไรคะ เราต้องการแบ่งแอปเปิลเป็นกอง ดังนั้นหน่วยก็เป็นกองนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบว่าจะแบ่งได้ 36 กองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจการทำแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการหาร 1 ขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้วในชั้นป.3 วันนี้ครูมาทบทวนเพื่อรื้อฟื้นความจำให้กับนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนรีบทำแบบฝึกหัด แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะ เน้นย้ำอย่าลืมถ่ายรูปตอนที่นักเรียนคิดเลขเร็วมาให้ครูดูด้วยว่าวันนี้เราทำกันได้กี่คะแนน แล้วมากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ